ครับ ก็ part นี้เนี่ยก็จะเป็น part ที่ สี่ แล้วนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ part นี้นะครับ เรา part หนึ่งถึง part สาม ก็คือ part แรกๆเนี่ยแหละเนาะเราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ basic ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ OpenCV มาเยอะแล้วพอสมควรนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเริ่มรู้สึกเบื่อแล้วว่า เอ้ย มันยังไม่มีอะไรล้ำๆเลย เรายังไม่ได้ลองทำอะไรที่ดูน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรได้เลยนะครับ ก็วิดีโอนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะ อยากมาแนะนำ การ ฟีเจอร์รูปแบบหนึ่งนะครับ ฟีเจอร์แบบหนึ่งที่สามารถใช้ OpenCV เนี่ยทำได้ก็คือการ detect ภาพนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ การ detect ภาพที่ผมหมายถึงนี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือเรามีภาพมาภาพหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องการหาวัตถุอะไรสักอย่างเนี่ยที่เราสนใจเนี่ยเราอยากเราอยากรู้ว่ามันอยู่บริเวณไหนในภาพนะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็สามารถใช้ OpenCV เพื่อที่จะ mark จุดให้ได้ว่าเอ้ยภาพ ที่เราสนใจเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนในภาพนะครับ สังเกตนะครับรูปตรงนี้นะครับ รูปทางฝั่งซ้ายตรงนี้ก็คือรูป original นะครับ ก็คือรูปที่เราอยากรู้ว่าเอ้ยมันมี มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราสนใจเนี่ยอยู่ในภาพอยู่ในบริเวณไหนนะครับ แล้วก็จะมีรูปตรงหนึ่งรูปตรงกลางนะครับ อันนี้คือรูปของสิ่งที่เราสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปหมานะครับ เราสามารถใช้ OpenCV นะครับ mark จุดได้ครับ เห็นกรอบสีแดงๆตรงนี้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำงานของ OpenCV ที่ทำหน้าที่ mark จุดว่า เอ้ย รูปที่เราสนใจเนี่ยมันไปอยู่ที่บริเวณไหนของภาพนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยไอการทำงานอย่างนี้นะครับ เราจะเรียกกันว่าการทำ template matching นะครับ ก็คือมีรูป รูปรูปหนึ่งเนี่ยที่เป็นรูป template ที่เราต้องการที่จะ ตามหาว่า เอ้ย มันมีรูปนี้อยู่บริเวณไหนของภาพนะ แล้วก็จะมีรูปที่เป็นรูป original นะครับ ที่เราต้องการจะหา หาภาพที่เป็น template ในภาพนั้นนะครับ วิธีการทำงานหรือผลลัพธ์การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูวิธีการทำงานของมันนะครับ ว่า เอ้ย มันตามหาภาพอะไรสักอย่างในภาพภาพหนึ่งได้ยังไงนะครับ ทีเนี้ยภาพที่ผมยกตัวอย่างมา ภาพนี้นะครับ ก็คือภาพที่แล้วแหละที่เราเปิดดูภาพเมื่อกี้ไป ภาพตรงนี้นะครับ ภาพเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็นภาพ template ก็คือภาพที่เราสนใจที่จะอยากรู้ว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหนนี่แหละนะครับ ก็ วิธีการตามหาว่าเอ้ย จุดจุดไหนมันเป็นจุดที่มีภาพที่เราสนใจอยู่ เราจะทำการแบ่งนะครับทำการแบ่ง แบ่งภาพที่เป็นภาพ original เนี่ยออกเป็นส่วนๆ ออกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เป็นส่วนๆ เป็นช่อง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  หลังจากนั้นนะครับ เราจะเอาภาพที่เป็น template เราเนี่ย ไปเทียบครับ ไปเทียบเป็นช่อง เป็นช่อง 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 เป็นช่องว่า เอ้ย ภาพที่เราสนใจเนี่ย มันตรงกับภาพ template ของเราหรือเปล่า แล้ว template ของเราเอาไปเทียบกับช่องนั้นเนี่ย มัน มันเหมือนกับว่ามีวัตถุนั้นอยู่ในช่องนี้หรือเปล่า ประมาณนี้ครับ เหมือนอย่างเช่น อันเนี้ยผมมีรูปหมาเนาะ ผมก็ เทียบไป เอ้ย ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ไม่ได้มีรูปหมา แล้วก็ไม่สนใจ ไปช่องต่อไป ช่องนี้ไม่ได้มีรูปหมา แล้วก็ไม่ได้สนใจ ก็ไปช่องต่อไป แล้วก็จะมาเจอช่องนี้ปุ๊บ อ่ะ มีรูปหัวหมานะครับ แสดงว่า เอ้ย มันตรงกับภาพที่เราสนใจนะครับ ก็ ทีเนี้ย OpenCV มันก็จะทำหน้าที่ mark จุดไว้ว่า เอ้ย จุดตรงนี้แหละนะ ที่เป็นจุดที่เราเจอภาพที่เราสนใจนะครับ โดยวิธีการคำนวณเนี่ย OpenCV เนี่ยมีวิธีการคำนวณให้หลายแบบนะครับ อันนี้เป็น เรื่องของอ่ามีแง่มุมทางคณิตศาสตร์นิดหน่อยนะครับ ก็ อันนี้มันก็จะเป็นวิธีต่างๆในการ compare ภาพว่า เอ้ย บริเวณนี้เนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันมากน้อยยังไงนะครับ ก็ ใน เหมือนกับเหมือนกับมันเป็นโหมดนะครับ โหมด โหมดในการ ในการเปรียบเทียบว่า เอ้ย มันต่างกันมาก ต่างกันน้อยขนาดไหนนะครับ มันก็จะมีโหมดให้เลือก ซึ่งไอ้โหมดต่างๆที่เราเอามาให้เลือกเนี่ย มันก็จะมีวิธีการคำนวณของมันนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครแบบ ไม่ได้สนใจเรื่องของสมการการคำนวณมากนะ ก็อาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เรามาดูแค่ method ที่มีให้ใช้ก็พอนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวพอไปเจอในโค้ดเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับ ก็ เริ่ม เริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ผมสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อไฟล์ สี่ ดอท พี วาย นะครับ ก็คือเป็น part สี่ นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะ import ภาพเข้ามาก่อน นะครับ ก็ import OpenCV เข้ามาก่อน หลังจากนั้นก็ import ภาพ แล้วก็เอาภาพที่ได้เนี่ยมาแสดงผลนะครับ ก็ ทำเหมือนเดิมเลยครับ ตั้งแต่ part แรกเลย ก็ import ซี วี สอง มาก่อน หลังจากนั้นก็ import รูปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปิดรูปที่ผมต้องการจะแสดงให้ดูก่อนเนาะ อ่า อันนี้เป็นรูป original นะครับ รูปที่ผมต้องการที่จะเอาไปให้ OpenCV เนี่ยมันตรวจสอบหาจุดที่ผมสนใจ โดยจุดที่ผมสนใจนะครับก็คือภาพของเหรียญหนึ่งบาทนะครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คือให้ OpenCV เนี่ยมันไฮไลท์หรือไม่ก็วงวงสี่เหลี่ยมไว้ให้หน่อยว่า เอ้ย เหรียญหนึ่งบาทเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนของภาพนะครับ ก็ผมก็น่าจะหวังว่า เอ้ย OpenCV มันจะคืนค่ามาให้เหรียญมันอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เอามา import ภาพกันเลยนะครับ ก็ ซี วี สอง dot imread นะครับ ภาพที่ผมต้องการจะใช้เนี่ยชื่อว่า original dot jpg นะครับ ก็ import เข้ามาเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการ import ภาพที่เป็นภาพ template ของเรานะครับผมก็จะ import มาภาพ template นะครับปึ๊บ ซี วี สอง dot imread เหมือนกันนะครับ imread template ของผมเนี่ยชื่อว่าหนึ่ง หนึ่งบาท jpg นะครับ ก็หนึ่งบาท jpg อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดี๋ยวผมขอแสดงแสดงภาพแสดงภาพ image ออกมาก่อนละกัน แล้วเราค่อยมาเขียนเพิ่มกันต่อนะครับ เดี๋ยวผม ซี วี สอง dot imshow test ก็คือชื่อ window นะครับ แสดง img ออกมา ก็ ซี วี สอง dot wait key ซี วี สอง dot destroy all window นี้นะครับ ก็เดี๋ยว run run ขึ้นมาก่อนนะครับ python สาม สี่ py นะครับ รันขึ้นมาก่อนปุ๊บอ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เรา import เข้ามาในโปรแกรมของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมปิดอ่ะเดี๋ยวมาเขียนกันต่อนะครับ ว่าเราจะมา detect ภาพอะไรยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะ detect ภาพเนี่ย ผมจะขออ่าขอรับข้อมูลอะไรสักอย่างนะครับ มาจากตัว template ของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวพอได้ใช้แล้วเนี่ย ผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมติดไว้ก่อนนะครับ บรรทัดที่หกเนี่ยอ่ะทีนี้เนี่ยในการที่จะ detect detect ว่า เอ้ย มันมีภาพภาพ template เนี่ยอยู่บริเวณไหนของภาพนะครับ เราจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า ซี วี สอง dot match template นะครับ dot match template โดย พารามิเตอร์ที่เราต้องป้อนเข้าไปก็คือภาพที่เป็นภาพ image นะครับ ก็คือภาพที่เป็น original ของเราแหละ แล้วก็พารามิเตอร์ตัวที่สองก็คือภาพของ template นะครับ template อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องการที่จะอยากรู้ว่ามันอยู่บริเวณไหนนะครับ แล้วก็ argument ที่สามเนี่ยก็คือ method นะครับ ซึ่ง method ก็คืออันเนี้ยนะครับ อันที่ผมเปิดให้ดูแวบๆเมื่อกี้ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากใช้อันไหนนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเพื่อความง่ายเดี๋ยวผมจะเลือกขอเลือกใช้ อ่า เดี๋ยวผมพิมพ์ไปให้ดูนะครับ ซี วี สอง dot tm c c o e f f นะครับ อันนี้เนี่ย tm c c c o e f f เนี่ยนะครับ ก็คือ coefficient coefficiency นะครับ อันนี้ก็คืออันเนี้ยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ method ตัว e ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่อยากลองใช้ตัวอื่นก็ลองปรับเล่นดูนะครับ คือ method แต่ละ method เนี่ยก็มีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองลองปรับปรับเล่นดู อันนี้เนี่ยผมลองผมลองปรับเล่นมาก่อนแล้วล่ะ ผมคิดว่าไอ้ตัวตัวนี้เนี่ยน่าจะได้ผลดีสุดก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับ แต่ก็ถ้าจบวิดีโอนี้ไปใครอยากลองเล่นตัวอื่นก็ลองพิมพ์เล่นดูนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรครับ อ่ะหลังจากเรา match template แล้วนะครับ ผมจะขอเอาตัวเนี้ยไปเก็บไว้ในตัวแปร res นะครับ res เนี่ยย่อมาจาก result นะครับ result ที่แปลว่าผลลัพธ์นะครับ ผมย่อเป็น res คือผม match template แล้วทีนี้ก็มาเก็บไว้ในตัวแปร res อย่างนี้นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็สิ่งต่อไปที่เราต้องการที่จะทำก็คือเราต้องการตรวจสอบครับว่า เอ้ย บริเวณไหนนะ มันเป็นจุดที่เจอ เจอเหมือนกับวัตถุของเรานะครับ ก็เราสามารถ อ่า ตัวแปร res เนี่ย มันจะคืนค่าออกมาเป็นบริเวณ บริเวณที่มัน detect ได้ว่า เอ้ย ตรงนี้นะ วัตถุเราอยู่บริเวณนี้นะ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเขียน min val max val min loc max loc นะครับ เท่ากับ ซี วี สอง dot min max Loc นะครับแล้วก็รับ res เข้าไป อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับ ก็ตัว ซี วี สอง dot min max loc เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ method เป็นเหมือนกับฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ที่จะรับสิ่งที่ match template เนี่ยมันคืนค่าออกมาก็คือ res เนาะเราเอา res เข้าไปป้อนเป็นพารามิเตอร์ของมันนะครับ เมื่อ min max loc min max loc เนี่ยมันรับค่าพารามิเตอร์เสร็จสรรพแล้วเนี่ย มันจะคืนค่าออกมา สี่ ค่าครับ ซึ่งค่าทั้ง สี่ ค่านี้ก็จะเป็นค่าของพิกัด พิกัดที่เราสามารถเอาไปเหมือนกับเอาไป mark จุด เอาไปภาพ เอาไปเหมือนกับวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมบนภาพได้นะครับ ก็พอเราเรียกใช้คำสั่งนี้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือเรามา วาดภาพกันดีกว่านะครับ ก็ วาดภาพเนี่ยเราในวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องการวาดภาพสี่เหลี่ยมลงไปในภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การที่เราจะวาดภาพสี่เหลี่ยม ลงไปในภาพเนี่ยเราก็ต้องการจุดที่อยู่มุมซ้ายบน แล้วก็จุดที่อยู่มุมขวาล่างนะครับ ก็ทีนี้เนี่ย ผมได้ค่าตัวนี้มาเนี่ย ผมก็ต้องการที่จะเอาค่าทั้งหมดนี้เนี่ยไป ไปหาจุดที่อยู่บนสุดแล้วก็ล่างสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมตั้งชื่อว่า top left นะครับ ก็เป็นพิกัดของจุดที่อยู่มุมขวาบนนะครับ ก็เท่ากับ max loc นะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้ก็ให้ bottom right เนี่ย เท่ากับ อันนี้เนี่ยค่าที่มันคืนมาจาก ซี วี ทู dot min max loc เนี่ย ผมเลือกค่าของ max loc เนี่ยให้เป็น top left เพราะว่ามันเป็น จุดจุดที่อยู่บนสุดแล้วก็ด้านมุมซ้ายนะครับ ก็ทีนี้เนี่ย เมื่อได้ค่าจุดที่อยู่บนมุมซ้ายแล้วนะครับ เราต้องการจุดที่จะอยู่ด้านขวาล่าง ซึ่งเราสามารถเอาค่าของมุมขวาเอ่อมุมซ้ายบนเนี่ยมาคำนวณหาค่าของมุมขวาล่างได้ โดยการเอา template.shape เนี่ยที่เราไป เรียกใช้มาตอนแรกเนี่ยมาใช้นะครับ ก็คือเรา template.shape เนี่ยมันก็จะคืนค่าเหมือนกับความกว้างความยาวของภาพ template ของเราเนาะ ก็ทีเนี้ยเนี่ย ผม ผม ไม่รู้หรอกว่า เอ้ย มันสี่เหลี่ยมที่มัน detect ได้มันความกว้างความยาวขนาดไหน แต่ผมก็จะอนุมานว่าเออมันน่าจะ ความกว้างความยาวเท่ากันกับ template ก็ทีเนี้ยผมสามารถเอาความกว้างกับความยาวของ template มา บวก มาบวกมามาลบ ค่าของ top left ก็คือพิกัดด้านมุมซ้ายบนเนี่ย เพื่อที่เราจะได้ค่าพิกัดของมุมขวาล่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเขียนโค้ด ให้ดูดีกว่าเผื่อใครฟังแล้วจะงงๆนะครับ ก็ top left นะครับ ศูนย์ บวกกับ w แล้วก็ top left หนึ่ง บวกกับ h อ่ะอันนี้เนี่ยมันก็ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแกน x นะครับ แล้วก็เอามาบวกกับ w ทีเนี้ย top left เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแกน y เนาะ แล้วก็มาบวกกับ h นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราได้ค่าของ top left กับ bottom right มาแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะวาดรูปสี่เหลี่ยมลงไปในภาพของเราได้นะครับ ก็ ซี วี สอง dot rectangle นะครับ ก็ในวิดีโอที่แล้วเนาะเราพูดถึงกันมาแล้วนะครับ ก็ว่า img มี top left นะครับ top left แล้วก็ bottom right นะครับ แล้วก็จะเป็นสีนะครับ ผม อ่าอยากให้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ สีเหลือง หลังจากนั้นก็จะเป็นความหนาของเส้นที่เราต้องการที่จะวาดนะครับ ผม ใส่ไว้สักสามแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถรันโค้ดชุดนี้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าเอ้ยมัน ได้ผลลัพธ์มาเป็นยังไงนะครับ ก็ python สาม สี่ dot py นะครับ รันเลยครับปึ๊บ อ่ะ นี่นะครับก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมัน detect เหรียญหนึ่งบาทได้นะนะครับ ก็ อันนี้เนี่ยก็ วิดีโอนี้เนี่ย ผมก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ให้ให้ได้ลองไปเล่นดูกันแล้วกัน ก็ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหารูปอะไรสักอย่างเนี่ยในเน็ตนะ แล้วทีนี้ก็ไปหาขอบส่วนใดส่วนหนึ่งของรูปเนี่ย แล้วก็เอามาลองทำ template matching ดูนะครับ ก็ มันก็เป็น เป็นเหมือนกับทริคเล็กๆน้อยๆ เป็นเหมือนกับวิธีการทำ object detection ง่ายๆใน OpenCV นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปเล่นๆกันดูนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ